สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่กำลังติดตามแนวทางรัฐบาลไทยเนาะในคลิปนี้แอดจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเนาะบ่มีโอกาสค่อยได้ลงเนาะค่ะของซองสุวรรณงวดวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาเข้าเต็มๆเนาะค่ะสำหรับ 61 มีผู้ใดตามไผติดตามของซองสุวรรณบ่สำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เข้าตัวเด่นที่ 6 แล้วก็เข้าตัวเน้นตัวจอที่ 61 แบบบ่ต้องกลับเนาะกับรัฐบาลไทยของซองสุวรรณงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาในคลิปนี้ก็จะมีของซองสุวรรณเนาะค่ะเลขของมาดามคำนวณ ก็จะมีของมาดามคำนวณเซียนซุม เลขมีที่มาเซียนหนุ่ม เลขล็อกกิกเซียนจิระเนาะแล้วก็มีของชอเชษชัยแล้วก็ของเลขลับนางฟ้านะคะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งหมดที่อยู่ในคลิปนี้เนาะอันทั้งหมดเก้าเซียนเนาะค่ะสำหรับแนวทางกราบขอบคุณหลายๆสำหรับรัฐบาลไทย ที่ให้มาวางทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะค่ะของเซียนเซียนแล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่กำลังติดตามอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่ผ่านเข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อค่ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะถ้ามักเส้นใดชอบเส้นใดเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะแคปหน้าจอไว้ ลองเบิ่งมื้ออื่นนี่เลขเด็ดเลขดังดังแท้ๆแน่นอนสิตามกันได้บ่เนาะค่ะในคลิปนี้มาเบิ่งต่องวดของซองสุวรรณเนาะของซองสุวรรณสำหรับรัฐบาลไทยต่องวด เอาเต็มๆค่ะ ของรัฐซองสุวรรณกับตัวเลขแนวทาง61 61เนาะต่องวดค่ะ ของรัฐบาลไทยของซองสุวรรณวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เนาะค่ะมื้ออื่นนี่ตรงกับวันศุกร์พร้อมสำหรับรัฐบาลไทยเนาะเลขวิ่งของซองสุวรรณรัฐบาลไทยให้เด่นที่ 6 รองที่ 1 ค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะเด่นที่ 6 รองที่ 1 2 ตัวให้ที่ 12 17 19 62 46 แล้วก็60 ค่ะเน้นที่ 62 60 แล้วก็19 ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเลข 2 ตัวกับตัวเน้นตัวเจาะ 3 หางเนาะเลข 3 ตัวให้ที่ 360 419 แล้วก็362 ค่ะ เน้นทั้ง 3 หางเนาะของซองสุวรรณเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอเนาะตามต่อไปไม่เบิ่งว่างวดนี้จะมาจะเฮงต่องวดบ่ค่ะเด่น 6 กับ 1 ก็ยังมาอยู่เนาะลองไว้พิจารณากันเบิ่ง มาต่อที่ของมาดามคำนวณค่ะ ของมาดามคำนวณน่าเสียดายเนาะ ให้เด่น 9 กับ 7 แล้วก็จับคู่มาที่ 95 ออก 96 นะคะ หลุดไปแต้มเดียวของมาดามคำนวณ ของมาดามคำนวณรัฐบาลไทยนี่เพิ่นถือว่าคำนวณใกล้เคียงอยู่เนาะ เลขเด่นรอง รองเด่นกับเข้าเนาะ ที่ผ่านมากับเข้ายังบ่หลุดเด้อ เด่นรองของมาดามคำนวณนี่ รองเด่นแล้วก็เข้าตัวเด่นพร้อม แต่ว่าเลขจับคู่ก็อาจจะยังไปบ่ถึงไปบ่ฮอดเนาะค่ะ หลุดไปอย่างละแต้ม เกินไปอย่างละแต้มซี้เนาะ ตามต่อค่ะ รัฐบาลไทยของมาดามคำนวณเนาะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่น 5 กับ 0 ค่ะ เด่นที่ 5 กับ 0 สองตัวให้ที่ 50 53 54 03 04 06 เน้นที่ 50 กับ 04 ค่ะ แล้วก็ 03 เนาะ ที่เพิ่นเน้นให้ 50 03 04 กับตัวเน้นตัวเจาะ รัฐบาลไทยต่องวดค่ะ เอาเบอร์ห้องเพิ่นไปพร้อมบ่ ของมาดามคำนวณ เบอร์ห้องเพิ่นก็จะเป็น 2405 เนาะ เบอร์ห้องที่รักษาตัวอยู่ตอนนี้เนาะ เผื่อมื้อนี้ก็ลาวเนาะค่ะ ลาวออก มื้ออื่นเอาไปลุ้นรัฐบาลไทยกันเบิ่ง เผื่อมัก เผื่อหมาน เผื่อเฮง เผื่อชอบเนาะ 250 2405 เนาะ เลขห้อง เบอร์ห้องเพิ่นที่พักรักษาตัว เลขสามตัวให้ที่ 403 503 435 เน้นที่ 403 กับ 503 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวของมาดามคำนวณค่ะ แคปหน้าจอ ต่อที่ของเซียนซุ่มค่ะ ของเซียนซุ่มเข้าตัวเด่นเนาะ จับคู่ให้ที่ 62 ออก 61 แล้วก็จับคู่ให้ที่ 86 ออก 96 หลุดอย่างละแต้ม บ่ซั้นมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ เฉียดไปอย่างละแต้ม แนวทางของเซียนซุ่ม เลขเด่นยังบ่หลุดค่ะ ของเซียนซุ่ม ยังเดินดี ที่ผ่านมา แล้วก็เข้าตัวเน้นก็มีมาแล้วเนาะ ยังบ่หลุดเด้อค่ะ นี่เลขเด่นรัฐบาลไทยของเซียนซุ่ม อันนี้เอาแอดให้เบิ่งประวัติ เผื่อใครชอบ รัฐบาลไทยเพิ่นก็เข้าบ่อย แล้วก็เข้าสองงวดติด แล้วก็หลุดมาบ้าง เข้าตัวเด่น เข้าเลขตัวเดียว เลขตัวเน้น <laughs> เลขตัวเดียว เลขตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะก็ผ่านมาแล้ว แล้วก็มีหลุด แล้วก็มาเข้าตัวเด่นเนาะ ยังถือว่าเดินดีอยู่ค่ะ เลขเด่นของเซียนซุ่ม งวดนี้ตามต่อค่ะ ต่องวดถ้าผู้ใดมักที่เบิ่งแนวทางของเซียนซุ่มอยู่ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เด่นบนล่างให้เด่น 9 กับ 2 ค่ะ สองตัวให้ที่ 29 49 69 22 42 แล้วก็ 72 ค่ะ เน้นที่ 29 69 กับ 72 เลขสามตัวให้ที่ 629 กับ 672 ค่ะ เน้นทั้งสองหางเนาะ แคปหน้าจอ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเน้นตัวเจาะตัวเด่น ไปต่อเนาะค่ะ ตามใหม่ แคปหน้าจอ มาต่อที่ของเลขมีที่มาค่ะ ของเลขมีที่มา เลขเด่นหลุดเนาะ ไม่เข้าไม่ผ่าน สองตัวกะจับไปบ่ฮอด ให้ 71 ออก 61 ให้ 26 ออก 61 หลุดไปแต้มหนึ่ง และก็เกินไปแต้มหนึ่ง ตามต่อค่ะ มื้ออื่นนี้รัฐบาลไทย สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเลขมีที่มาให้เด่นที่ 5 กับ 9 ค่ะ สองตัวให้ที่ 15 45 05 19 49 แล้วก็ 09 เนาะ เน้นให้ที่ 19 05 แล้วก็ 09 ค่ะ สามตัวให้ที่ 509 409 519 เน้นทั้งสามหางเนาะ เน้นเป็นพิเศษ สามหางบ่พิเศษละสามหางเลย ให้มาเต็มเลยเด้ เลขสองตัวตัดเอาค่ะ เพิ่นเน้นให้ที่ 19 09 แล้วก็ 05 เนาะ มาต่อที่ของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มให้ 5 เม็ดเดียว งวดที่ผ่านมา หลุดไปให้ 5 เม็ดเดียว แล้วก็ให้ 15 ออก 61 เนาะค่ะ แนวทางของเซียนหนุ่มหลุดไปแต้มหนึ่ง หางเดียวเม็ดเดียว งวดนี้มาใหม่ แต่มาสองหางเนาะ สำหรับเลขเด่น สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 1 รองที่ 6 ค่ะ สองตัวให้ที่ 21 41 61 แล้วก็ 81 31 51 71 แล้วก็ 91 งวดนี้จะหลายหางแน่ แต่ว่าก็เน้นให้ที่ 21 31 51 เนาะ เน้นให้แค่สามหางค่ะ แนวทางของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ เน้นให้แค่สามหาง เลขสามตัวให้ที่ 521 651 แล้วก็ 631 เน้นที่ 521 กับ 631 ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของเซียนหนุ่ม งวดนี้เพิ่นให้เด่น 1 เนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะ ต่อที่ของแอดเนาะ งวดที่ผ่านมาหลุดไป บ่เข้า หลุด หลุดเลยค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ 4 กับ 5 ไม่มา งวดนี้ตามไปใหม่เบิ่งต่องวดสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของแอด สายวิ่งรูดเด่นบนล่างแอดให้ที่ 6 กับ 4 ค่ะ เด่นที่ 6 กับ 4 สองตัวแอดให้ที่ 76 74 96 94 แล้วก็ 64 ค่ะ แอดเน้นให้ที่สามหาง สำหรับเลขสองตัวเนาะ เน้นที่ 74 64 แล้วก็ 94 ค่ะ เลขสามตัวแอดให้ที่ 764 964 เน้นทั้งสองหางเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ เลขแนวทางของแอดจัดไปเนาะค่ะ ตามต่อที่ของเซียนจิระกับรัฐบาลไทยสายวิ่งสายรูด งวดที่ผ่านมา 51 50นี่ก็หลายอยู่เนาะสำหรับแนวทางของเซียนที่ผ่านมาเนาะค่ะหลุดไป บ่เข้าเนาะให้15ออก61ให้60ออก61แนวทางของเซียนจิระมีแต่เฉียดไปเนาะ ตามต่อค่ะงวดนี้ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนจิระ ให้เด่น1กับ4ค่ะ2ตัวให้ที่31 51 16 26และก็66เนาะ เน้นที่31กับ51ค่ะแนวทางเลข2ตัวกับตัวเน้น2หาง3ตัวให้ที่513 742แล้วก็146เน้นที่513ค่ะแนวทางเลข3ตัวของ เซียนจิระ มื้ออื่นนี่1พฤศจิกายน ต่อที่ของช.เชษชัยค่ะรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะ15กับ50นี่มาหลายเนาะงวดที่ผ่านมา ให้15ให้60ออก61เนาะ เฉียดไปอย่างละแต้ม ต่อค่ะ รัฐบาลไทยของช.เชษชัยให้เด่นที่4รองที่1ค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง2ตัวให้ที่31 51 04 16 26แล้วก็06ค่ะ เน้นที่26กับ04ค่ะ3ตัวให้ที่104 106แล้วก็504เน้นทั้ง3หางเนาะค่ะงวดนี้ของช.เชษชัย ต่อที่เลขลับนางฟ้าค่ะของลับนางฟ้าก็หลุดคือกันเนาะหลุดไปหลาย เซียนอยู่ส่วนมากก็เขาจะตัวเด่นแล้วก็หลุดกันเนาะ เลข มีเข้ามีหลุดไปต่อและตามมารัฐบาลไทยนี่ เลขกันหลายเนาะค่ะ ต่อที่ของลับนางฟ้าสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่น7ค่ะรองที่2 2ตัวให้ที่21 24 26 71 74แล้วก็76ค่ะเน้นที่71 74แล้วก็26 3ตัวให้ที่326แล้วก็274เน้นๆเนาะเลข3ตัว2ตัวก็เน้นที่71 74แล้วก็26ค่ะแนวทางรัฐบาลไทยของ เลขลับนางฟ้า แคปหน้าจอเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะกับตัวเลขแนวทางที่ให้มา วางทางของเซียนหนุ่มสำหรับรัฐบาลไทยเนาะแล้วก็กราบขอบคุณ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามแนวทาง เบิ่งให้ ยอดวิวยอดไลค์300 400กราบขอบคุณหลายๆค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะมื้อนี้ขอให้มาในเฮงให้ปังคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ